สวัสดีครับ สวัสดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุทุกคนนะครับเดินมาพบมาพ้อกับบ่าวสอน Family อีกเนาะพ่อแม่พี่น้องสบายดีทั้งไทยทั้งลาวทั้งต่างประเทศเนาะ พบปะพูดคุยกันยามแลงๆมาเนี่ยก็โอ้บรรยากาศพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง เอาหญ้าให้เต่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง เต่ามันน่าจะนอนแล้วมั้งป่านนี้ เพิ่งเลิกงานพ่อแม่พี่น้อง <coughs> เลิกงานแล้วก็ย่างมานี่เลยมาสอนกัน มาเบิ่งบรรยากาศนำกันพ่อแม่พี่น้อง ข้างหลังก็เป็นถนนเนาะถนนใหญ่ ไปแล้วทุกคน โอ้เขามากินอยู่นี่อีก เบิ่งเขากินหญ้า เขากินหญ้าเป็นอาหาร สงสัยหิวอีกตัวหนึ่งนอนอยู่ในในถ้ำนู้นน่ะ กินเลยกินเลยกินให้อิ่ม กินให้อิ่มแล้วนอน กินเลยกินเลย อันนี้มาเนี่ยมาเนี่ย อันนี้เร็ว นี่เร็ว <laughs> นี่พ่อพี่น้อง เขานอนแล้วตัวหนึ่ง อ้าวตัวคนน่ะ เดี๋ยวลองเอาหญ้าให้ให้มันกินเบิ่งพ่อพี่น้องมันจะกินบ่ นะ เริ่มมืดละ อู้นี่ตัวหนึ่ง ข้างในเลยนะ แอบแอบอยู่โน่นนะ ที่นอนของเขาเนาะที่นอนประจำ มาแล้ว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  มาเร็ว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  มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วสงสัยหิว กินหญ้า เร็วเร็วเร็ว ว่าเขาจะกินบ่ เขาชอบกินหญ้าพ่อแม่พี่น้อง กินไหมกินไหม กินไหม กินไหม กินไหมกินไหม มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ไอ้ตัวโน้นน่ะนอนแล้ว นอนนอนไว้ตอนนั้น กินแล้วกินแล้ว กินแล้ว อย่างงับมือกันเด้อ กิน กินแล้วกินแล้ว งับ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  สงสัย ว่าอยาก เต่าพันปี มีเลขบ่เบิ่งเลขเด้อ เผื่อมันมาน กระดองบากใหญ่ๆนะ คือสิแข็งขนาดกระดอง กินแล้วกินแล้ว กินแล้ว กึบ กึบ กินแล้วกินแล้วพ่อแม่พี่น้อง สงสัยหิว นะ เออ เต่านี่กินพวกหญ้าพวกอะไร เมื่อก่อนบ่าวสอนคิดว่าพวกเต่าพวกอะไรกินกินปูกินปลาไปเนาะ เขากินหญ้าเป็นอาหาร ได้หญ้ามาอีกแล้ว ได้หญ้ามาอีกแล้วได้หญ้ามาอีกแล้ว กินเลย เบิ่งเขากินหญ้า เงียบเงียบ โอ้โห จะไปไหน